สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวถุงมือกันบาดนะครับถุงมือกันบาดตัวนี้จะเป็นเส้นใยไดนิม่านะครับแล้วก็ขอบตัวนี้จะเป็นขอบรัดแบบอย่างดีเลยนะครับกระชับ ตัวนี้จะเป็นกันบาดกันน้ำมันกันสารเคมีนะครับผมเคลือบปลายนิ้วนี่เคลือบเป็น PU นะครับ นี่ครับกันความร้อนได้ด้วยนะครับกระชับใส่หนานะครับผมตัวนี้ก็คือกันบาดได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test มินิคัตเตอร์ให้ดูนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเฉือนปลายนิ้วนะครับเฉือนแรงอยู่นะครับผมมีเสียงฟังดูนะครับ คือมันเป็นการกันบาดแบบการเฉือนนะครับถ้าเกิดเราตั้งใจกรีดอย่างนี้ก็ถือว่าก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับผม ครับยืดหยุ่นได้อย่างดีเลยนะครับ ครับวันนี้เรามารีวิวหน้างานจริงให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาดู ชิ้นงานนะครับอันนี้จะเป็นตัวน็อตนะครับผมน็อตตัวนี้สามารถหมุนตัวเกลียวตัวได้เลยนะครับสามารถจับชิ้นงานเล็กได้ ฝ่ามือเราก็จะเป็นแบบกันบาดด้วยกันน้ำมันกันสารเคมีแล้วก็ตัวปลายนิ้วนะครับเคลือบ PU นะครับจับชิ้นงานง่ายนี่ครับชิ้นงานเล็กๆเราก็จับได้นะครับผมมาดูพวกน็อตนะครับนี่ครับน็อตเล็กหรือว่าเป็น ตัว นี่ครับผมตัวมีดนะครับ นี่ครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเรามาดูตรงเกี่ยวกับพวกเครื่องมือนะครับเครื่องมือช่างทั้งหมดนี้เราสามารถจับได้เลยนะครับชิ้นเล็กๆนี่ครับอย่างเช่นตัวประแจตัวนี้ก็จับได้ครับ นี่ครับตัวกรรไกรนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราเผลอไปจับปุ๊บเรามา ชนตรงนี้นะครับป้องกันบาดได้ด้วยนะครับ ได้หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ตัวคีมล็อกนะครับ นี่ครับ จับชิ้นงานง่ายใช้งานง่ายนะครับ คือได้ทุกประเภททุกหน้างานเลยนะครับตัวนี้ จับได้ง่ายนะครับผมตัวนี้คือ ปกติแล้วถ้ามือเปล่านะครับจับแล้วเจ็บเลยนะครับตัวนี้เพราะว่ามันมีความคมอยู่ครับผมแต่ตัวนี้คือผมจับสัมผัสได้เลยนี่ครับ นี่ครับสามารถลูบได้เลยไม่เจ็บเลยนะครับนี่ครับ โอเค